โกรธเคียงซึ่งกันและกัน สิ่งใดที่ได้ถกเถียงกันมาล้ำเริ่มเกิดเรื่องกันไปก็ขอให้อภัยกันไปนะครับบ่ต้องมาถือเป็นโทษเป็นอย่างนะครับ และก็ขอให้สิ่งใดที่ ประเสริฐล้ำเลิศใน ปฐพีนี้นะฮะในจังหวัดเชียงรายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ขอให้มาดลใจให้น้องนุ่งจงจองทุกคน จงมีตีพระนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ขอคือมันไหลไปตามน้ำตกกับไฟไหลไปกับน้ำอย่าได้มาก้าวก่ายในชีวิตของท่านคือปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ดังภาษาบาลีว่าพุทธกามโมวิเพกสตังตนะกนังสามโนสามัคเคเต เสติธัมมังอนุมังปินัง แปลว่า ท่านใดที่ปรารถนาอยากจะมี อายุมั่นขวัญยืน อยากตาปรารถนาจะให้มีบุตรหลาน ที่ดี ปรารถนาอยากจะให้ร่ำรวยเงินทอง ก็ขอให้สมมุ่งมาตรปรารถนา ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาอารักษ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ได้มาอนุโมทนาให้ทุกท่านด้วยประสบความสำเร็จทุกประการด้วยเถิด
ขอบพระคุณพระครูอานนท์นะครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณพุทธิพรหมโมกครับที่เป็นครูบาอาจารย์สอนฟุตบอลนะครับ
เรื่องในวันปีใหม่นี้นะครับ ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงตีฟุตบอลด้วยกันไปนานๆจน100 ปีเลยนะครับ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
เอาขอถ่ายภาพหมู่กันก่อนจะหดน้ำถ่ายภาพหมู่น้ำเราจะไปคนอื่นนะท่านยืนหลังครับยืนหลังครับเอียงหน้าไปเอียงหน้าไป หดก่อนหดก่อนหดก่อนเดี๋ยวถ้าหดแล้วก็เอียงหน้าไปเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่เดี๋ยวถ้าหดก่อนก็จะไปก่อน ถ่ายภาพหมู่แล้วก็หดน้ำ ถ้าสมัยก่อนเราบอกคือเปิดเอาลำเจ้า ก่อนนะแต่ว่าไอ้ดูคนจิ๊กไปเป็นวัด เข้ามาเข้ามามาเนี่ยมาเนี่ยต้องประวัติศาสตร์ ภาพประวัติศาสตร์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายภาพมูลถ่ายภาพมูล เชิญเชิญปะหลวงปะหลวงปะโทษเจ้าภาพใหญ่ฟังเด้อมาก่อน โอ้แล้วก็ไปไทยโอ้ห้อง ต้องภาพกันต้องภาพเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวโอ้ยไทย
ก็เปิดมีจี้พอกถ่ายแล้วไม่ถ่ายยัง มาได้มาได้ เข้ามาเข้ามา กดไลค์ก่อน
นี่นะภาพนี้นะครับกล้องนี้ก่อนนะครับ หนึ่งสอง แถมรูปหนึ่งครับหนึ่งสองขอเฮ่นะครับเฮ่หน่อยหนึ่งสอง โอเคครับผม
ผู้อาวุโสนั่งกันนะครับขอเรียนเชิญประธานสมยศประธานตีซักกุหลงภาพนำ ประธานสมยศเชิญมา
ครับผมตอนนี้ก็จะเริ่มรดน้ำดำหัวกันแล้วนะฮะ
นะ
เดี๋ยวข้างหลังเลย ให้หมดละ มันต้องไม่สวยมึงไงไหน กูเอาหน้าเอาหน้านะ
เอาน้องครับผมไปเช็คนะปั๊มป้อมที่ขนาดแท้
เพลงอ่ะเพลงปีใหม่อ่ะ
ขอให้บรรยากาศแห่งการรับหัวปีใหม่ปีนี้เป็น ที่จดจำของเขาไปนะครับผมสาธุนะครับ
โอ้ยสุดยอดนะสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
เอาปีหน้าอยู่ไปเองนะ
มาอยู่นะอย่าไปอยู่นะมาอยู่ จริงผมอยู่ไพ่สีแต่เอาผมอยู่ไม่เห็น แข็งแรง เอาทำไมไม่เข้าแถวกับเขาอ่ะ อะไรอ่ะเข้าแถวไป
เอาแม่มา
<laughs>
อายุวันโนสุขังพลัง แข็งแรงนะครับปีวุฒิบอลได้แต่48เด้อ
นึกว่าผมมีสตังค์นี่ มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ธรรมดากันนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปต่อแถวฮดน้ำดำหัวตัวนะฮะโอกาสจะอีนี่หาได้ยากครับเดี๋ยวถ้ามัวแต่ถือกล้องนี่ถ้าจะไม่ได้ดำหัวก็เปิดละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะมีกิจกรรมอย่างต่อนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอาตัวแทนน้องครับ